สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนำพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นำพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องน้อยๆของนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะกับพักกันมาร่วมกันอ้อเนาะอยู่ช่องน้อยๆนี่แหละนะคะพี่น้องเนาะมาฟังสาระน่ารู้บางครั้งก็อาจจะเกิดประโยชน์มั่งบางครั้งก็อาจจะเป็นสัพเพเหระ ตามไลฟ์สไตล์คุยสบายสไตล์นำพร ภัทรานะคะเมื่อนี้นะคะนำพรในนำสาระน่ารู้เกี่ยวแก่กับผู้สูงอายุที่เป็นคนในวัยแซยิดคือกันกับนำพรนะคะเอาประเด็นยังมาฝากมาตอนอย่าพึ่งเลื่อนผ่านบางครั้งพอท่านได้ฟังสาระน่ารู้แล้วท่านอาจจะเกิดอาการหัวใจฟองโตหรือ My Heart Flutter ผู้ได้พี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะนำพรได้นำสาระเกี่ยวกับความรักในวัยของผู้สูงอายุหรือเขาเรียกว่าความรักในวัยชราแต่ก่อนที่นำพร ภัทราจะพา เอฟ ซี ลงมารู้ detail นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมหรือรับชมนานแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe หรือไม่เคยกดไลค์ให้เลยไม่เคยกดแชร์ให้เลยก็กราบขอความกรุณานะคะช่วยกดไลค์ให้กับนำพรได้เพิ่มพลังใจกันบ้างนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะนำพรจะได้ พยายามคัดสรรเวลา เพื่อมาลงสาระน่ารู้อาจจะมีข่าวสารใหม่ๆที่เกิดขึ้นทางเหตุการณ์บ้านเมืองเราหรือนะคะอาจจะมีประเด็นต่างๆเพื่อนำมาตีแผ่นำมาถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ครบรักทุกๆท่านสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาเวลาได้ไปดูข่าวสารการเมืองนำพรก็จะเอาความรู้มาลงที่ช่องนี้ให้ เอฟ ซี ของนำพร ภัทราทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะอ้าววันนี้นะคะเรามาเอาใจสำหรับผู้สูงวัยหรือสำหรับผู้สูงอายุนะคะสำหรับใครที่เป็น หนุ่มโสดสาวโสดในวัยที่โสดแบบไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจโสดคือนะคะไม่มีใครที่อยากจะมาโสดในวัยของผู้ใหญ่หรือวัยผู้สูงอายุนะคะสาเหตุแห่งการเป็นโสดนั้นก็มีหลายประเภทนะคะบางครั้งนะคะคู่สมรสคู่รักของท่านอาจจะ เสียชีวิตหรือบางท่านนะคะความรัก เดินไปพร้อมกันไม่ถึง ปลายฝันไม่ถึงฝั่งฝันก็ต้องจำเป็นต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศทางอาจจะมีสาเหตุหลายประเด็นหลายปัญหาที่ทำไม ต้องเลิกร้างกันกลางครันอาจจะความคิดไม่ตรงกันหรืออาจจะ ความชอบ พอลองมาอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมคะก็เลยจำเป็นต้อง คืนอิสรภาพให้กันและกันเพื่อที่คุณจะไปหาคนที่ใช่แต่เผอิญมาทิ้งกันไปในช่วงอยู่ในวัยของผู้ใหญ่และวัยชราทีนี้นะคะเมื่อเราโสดรอบสองหรือเขาเรียกว่าหนุ่มสาวรอบสองน้อยคนนักที่จะปฏิเสธการที่จะเริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่แม้ว่าบางครั้งในใจท่านอาจจะรู้สึกหวั่นๆสำหรับคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักจากการที่ถูกทิ้งร้างนะคะทิ้งร้างก็คือการจากเป็นส่วนสำหรับคนนะคะที่เป็นม่ายคู่รักตายคู่ชีวิตตายใจก็หวั่นๆเราเพราะว่าจะมีการเปรียบเทียบว่า คนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเรานั้นจะเหมือนคนเก่าของเราไหมเขาจะดีกับเราไหมเขาจะรักเราเหมือนคนที่เขาที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วหรือเปล่ามันจะเกิดการเปรียบเทียบดังนั้นนะคะความรักในผู้สูงอายุหรือความรักในวัยชราจึงจะไม่โลดโผนจึงจะไม่รุนแรงและจะไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นทางเพศเหมือนกับในกลุ่มของคน ความรักของคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเพราะว่าด้วยวุฒิภาวะที่สูงขึ้นหรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ที่จะต้องไปโฟกัสณจุดนั้นมากกว่าจะมาโฟกัสในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะดังนั้นการที่จะมีความรักในวัยของผู้สูงใหญ่ส่วนมากเขาจะโฟกัสไปที่ต้องการคนเข้าใจต้องการเพื่อนคุยต้องการ roommate หรือต้องการ relationship ต้องการ partner life ไปด้วยกันเพราะว่าเราอยู่ในวัยชราแล้วลูกก็มี ลูกเขาก็เติบโตมีหน้าที่การงานมีครอบครัว เวลาทุกอย่างเขาก็จะโฟกัสไปที่ครอบครัวและหน้าที่การงานและสังคมที่เขาอยู่ดังนั้นผู้สูงวัยอย่างพวกเราอย่างพ่อพ่อแม่แม่ก็จะอยู่บ้านตามลำพังบางครั้งนะคะถ้าคุณอยู่คนเดียวโดยที่ไม่หาสังคมนะคะสังคมที่คุณมีในวัยชราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันหรือ เพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน นั่นเขาเรียกว่าสังคมจอมปลอม คือสังคมชั่วคราว ทำยังไงเราจะหาสังคมที่เป็น ก็เรียกว่า partner life ไปด้วยกัน คือคนที่รู้ใจ คนที่เข้าใจเราในทุกบริบทสำหรับในวัยนี้ ซึ่งการที่จะเริ่มต้นมีความรักมีคนเข้าใจใหม่ ต่างฝ่ายต่างก็มี เหตุและผล ก่อนที่จะเริ่มต้นรักต้องหันมาคุยกัน บอกว่าประโยชน์ การมีความรักในผู้สูงวัยมีไหม มีมาก เพราะหนึ่งจะลดสภาวะความเครียด หรือสภาวะที่จะนำไปสู่การที่จะเป็นโรคซึมเศร้า หรือโรคแพนิคนะคะ บางคนจะกลายเป็นคนแก่ที่ ที่แบบว่าศูนย์รวมโรค เพราะอะไร เพราะคุณหัวใจห่อเหี่ยว คิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมาวันวานที่ผ่านมาเราเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น มีคู่สามีภรรยาที่อบอุ่น มีลูกที่อบอุ่น พอลูกเติบโตขึ้น คู่รักของท่านก็ไม่ได้อยู่กับท่านแล้ว ท่านก็อยู่บ้านคนเดียว ทำงานโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยเกษียณ ปกตินะคะ ตอนที่คุณยังมีงานประจำอยู่ ก็ยังคงพอทำเนา คงพออยู่ได้ พอได้คุยกับเพื่อนร่วมงาน พอได้คุยกับสถานที่ทำงาน พอได้มีสังคม เมื่อคุณเออรี่หรือเมื่อคุณเกษียณราชการ หรือเมื่อคุณออกจากงานประจำมานะคะ ความเหงากับการที่จำเจอยู่กับที่ การไปเที่ยวนะคะ การไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจก็ไปได้ แต่หัวใจมันจะรู้สึกเคว้งคว้างและว้าเหว่จริงไหมคะ ดังนั้น การที่คุณจะหาคนที่เข้าใจ คนที่จะเป็นหนึ่งเดียวไปด้วยกันใน everywhere เป็นทุกๆอย่าง everything everywhere นะคะ ด้วยด้วยกันเนี่ยนะคะ จึง เป็นเรื่องที่ดีจะทำให้หัวใจของท่านพองโต หัวใจของท่านตื่นเต้นตื่นตูม กลับมาเป็นวัยหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง ความเหงา ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง นั้นจะหายไปเลยนะคะ โรคจากกลายเป็นโรคเครียด โรคความดัน เบาหวานโน่นนี่นั่น หรือกลายเป็นกรดไหลย้อนความเครียดเพราะอะไร เพราะความเครียดลงกระเพาะนะคะ ท่านก็จะกลายเป็นผู้ที่ห่างไกลโรค จะกลายเป็นคนที่มีหัวใจกระชุ่มกระชวย มีเพื่อนคุย มีเพื่อนกิน มีเพื่อนเที่ยวนะคะ นอนก็คุยกัน ซึ่งนะคะ เรื่องเพศสัมพันธ์ในกลุ่มผู้สูงวัยจะเป็นลำดับรองนะคะ จะรองลงมา มากกว่าการมีเพื่อน มีคนเข้าใจ มีคนที่พร้อมที่จะไปที่ไหนๆพร้อมกัน ไปป่วยก็ไปด้วยกัน คุยกัน จับมือเกี่ยวก้อยกัน ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย ไม่ต้องไปแคร์สังคมใคร คุณรู้หรือไม่ว่าชาติหน้าคุณจะมีจริงไหม คุณมั่นใจได้ยังไงว่าคู่สมรสของคุณที่ตายไปแล้วนั้น จะเสียใจหรือไม่เสียใจ เพราะคนที่สิ้นลมหายใจไปแล้วคือเขาหมดแล้วจากพันธนาการบนโลกใบนี้ เขาก็ไปจุติบนโลกใบใหม่ ดังนั้นชีวิตที่เหลือของพวกคุณจงใช้มันให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ อย่าทนเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย เมื่อคุณหัวใจมีความรักชีวิตคุณจะ กระชุ่มกระชวยจะเปล่งปลั่ง จะมีพลังใจ จะเกิดพลังความสุข ฮอร์โมนแห่งความสุขในร่างกายของพวกคุณก็จะหลั่งออกมา คุณก็จะกลายเป็นคนแก่ที่มี ความสุข คนแก่ที่ไม่เป็นภาระกับบุตรหลาน ฝากไว้ให้คิดนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าท่านจะมีคนรู้ใจในวัยชรา และจะนำพาให้ท่านมีอายุยืนยาว ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ถ้าหากท่านคิดว่า อี พี นี้เกิดประโยชน์กับท่านนะคะนำไปฉุกคิดนะคะทำงานแต่พอแรงนะคะ ท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนำพรภัทราจะได้คัดสรรสาระน่ารู้มานำเสนอมาตีแผ่ให้กับ เอฟ ซี รบรักทุกๆท่านใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้นำพรก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกันสุขุสุขคนกันนะคะ